สวัสดีค่ะ Anchana ที่ดินระยองค่ะ วันนี้นำเสนอที่ดินแปลง 5 ไร่นะคะ แปลงนี้จากเนื้อที่เต็ม 12 ไร่ก็จะทำการแบ่งเป็น 5 ไร่นะคะ ขายไร่ละ 600,000
What do you feel beside? I don't know where we're gonna fly.
แปลงนี้อยู่กึ่งกลางระหว่างอำเภอวังจันทร์กับอำเภอแกลงนะคะ จังหวัดระยอง อยู่ที่ตำบลห้วยยางค่ะ อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ แปลงนี้สามารถปรับปรุงนะคะ ทำสวนผลไม้ได้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าสร้างบ้านได้เลย เห็นวิวเขา ปรับปรุงทำเป็นสวนบ้านสวนผลไม้ อันนี้คือการเดินทางนะคะ จากถนนเส้นหลักด้านนอกเข้ามาเพียงแค่ 200 เมตรเท่านั้นเอง ตรงนี้ถึงพื้นที่เลยนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ เริ่มตั้งแต่หัวมุมตรงนี้ไปเลย แบ่งเป็น 5 ไร่นะคะ จากพื้นที่เต็ม 12 ไร่ แบ่งเป็นลักษณะรูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต แล้วก็มีเพื่อนบ้าน อันนี้คือรูปแปลงที่จะแบ่งนะคะ เนื้อที่ 5 ไร่ สามารถขุดบ่อด้านหลังแปลงพื้นที่นะคะ สร้างสวนได้เลย การเดินทางสะดวกค่ะ แล้วก็มีเพื่อนบ้าน น้ำดีด้วยนะคะ แถวนี้ ท่านใดที่สนใจนะคะก็ติดต่อสอบถามนะคะ Anchana ที่ดินระยอง เบอร์โทร 099-1105495 นะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
To go with you into the stream. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll fix it, fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll try and to change it. I wanna be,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  I wanna be loved.